นะ
เอาเลยพี่มาเลย
มามา
คาบิชิกิริ โอ้ย โอ้โห จะจูมาฆ่าซ้ำด้วยเหรอ
แต่ถ้ามึงเกิดมึงจะไปเกิดที่เรือมึงเลย
ไม่ใช่มีด ไม่ใช่มีด
ไม่รู้ว่าสัตว์เรือเข้าฝั่งนี้ง่ายกว่าปะ
อืม ไปแล้วเรือมาแล้ว จมแล้วน้อง
เอ๊ะ มาเหรอมาเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเรือเราอะจมแล้ว
อ๋อ
น้ำมาแล้ว
อ๋อ เว้ย
ไม่ต้องแล้วมิ้น
พี่มีดไม่ใช่เหรอพี่
เรือเชิดหน้าแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยมันบอกว่าปลดล็อกอะไรวะ
ปลดล็อกความสำเร็จฉันชื่นชมจริงๆพยายามสู้ต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรกัน
โอ้ย มีฮอกฉันจะเป็นระดับหนึ่งของโลกดาบ เออ มีฮอก
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ เขาไปเกิดที่นั่นเลยเหรออ๋อเขายังอยู่
มาดิมาศึกดวลระหว่าง สองสองแก๊งวะ
พี่ พี่คิดว่าอย่างนี้เหรอ
สองแก๊งวะสองแก๊งวะ
หาย หายไม่มี มีที่เก็บโอ๊ยโอ๊ย
มาทำอะไรมึงมาเอาอะไรมึงมากระสุนอะไร
โอ้มิ้นมิ้นมิ้น
จะเอาอาหารพี่
กับพี่อะมิ้น
นี่มันกล่องกระสุนมาเอาอาหารอะไรนี่มันกล่องกระสุน
อาหาร อ๋ออาหารนี่ ดี
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
<laughs>
เอาสู้กันเองซะแล้ว
หากูไม่เจอหรอกไอ้เหี้ย นั่นแหละ
เฮ้ ย
อุ้ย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 โดนอะไรไม่รู้ achievement อะไรก็ไม่รู้
กลับมาหนี หนีหนีหนี
มัน
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หนีเมาของ
ไอ้ปอบมึงเกิดยัง
อะไรเนี่ย
เกิดอยู่แล้ว
ไอ้เปล่าเปล่ามึงรู้ป่ะว่าเวลาเรากดกันอะ เรากด
ครับพี่
spacebar ไป hop ได้อะ
ได้เหรอพี่
นี
โอ้
่
เฮ้ยก็เฟี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ครับ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมีสั่นแล้วนะน่ะ
มันมาเข้ามาตรงข้างหลังนะน้อง
เฮ้ย
เอ้ยฮอปเลยฮอปดิ
ดิจิตอล ดิจิตอล โอ้
อุ้ยน้องชาร์จเลยอ่ะน้อง
ผมเนี่ย ดาบอันดับหนึ่ง
นี่เล่นอะไรกันวะมันขึ้น achievement เยอะเลยนะ
อะไรโอ้ยโอ้ย
ดึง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 
ไม่นะพี่
โอ้โหจิ้มมิ้นทีเดียวอยู่เลย
โอ้ยไม่มีเรื่องเลย
อุ้ยแต่ achievement นี้เราไม่เคยได้กันเลยอะแบบสู้กันเองอะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยขึ้นแล้ว
ขอไปหาอย่างอื่นแป๊บนึงนะขอหาอะไรกินก่อน
นี่ อาหารอยู่นี่อาหารอยู่นี่อาหารอยู่นี่อาหารอยู่พี่
อาหารลอยอาหารลอยเต็มเลยมิ้น
นี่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 ตรงพี่เลยนี่นี่นี่
อ๋อไอ้กล่องเนี้ยมีของพี่ โอ้ของดีเลยนี่ โอ้ย
เฮ้ยใครเอาอะไรไปขาย
ผมเนี่ยแหละ
มึงเอามาจากไหน
<laughs> ไม่รู้ว่ามันตกแถวนี้พี่ผมก็หยิบมา เออได้ด้วยไหม
โอ้ยอุ้ยเกือบแล้วจะตายแล้วพี่นะ โอ้โหโดนลุมครับผมโดนลุมครับโอ้ยมีเกือบกดใหม่แล้ว
เคยตัวเรา
<laughs>
เปล่า
อะไรอะพี่
นั่นนะ
พี่ไม่ได้ตั้งหลักเลยน้อง
อีกไม่ทันเลย
มึงรอกูจังหวะเผลอเหรอเฮ้ยมึงเซียนเหรอเดี๋ยวนี้มึงเซียนเหรอ
เฮ้ย มีแพ็กกินอาหารเพิ่มเติม
เฮ้ยเฮ้ย
มีแพ็กเอเลือดด้วย
เฮ้ย
โอ้ โอ้โห
นี่ไง
กับคนอื่นอ่ะพี่อยากได้แบบนี้จังเลยพี่เคยไม่เคยฟันได้อย่างนี้เลยน้อง
ตำแหน่งที่เดินทางเข้าอยู่สูงเข้า
พุ่งมาพุ่งมา
โอ้ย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 
เนี่ย
ไม่ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่กูเป้าเลย
กับคนอื่นพี่อยากคมขนาดนี้จังเลย
เอ๊ะเป็น
ไม่เคย
กิน กาย
โอ้โอ้ลั่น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  ปืนลั่นได้ไงก็ไม่รู้
ไหนอะ ไหนพี่
มิ้นลองไปโดนกับพี่ต้นไป
ไม่เอาเป็นสู้ได้แล้ว
เฮ้ยลองดู
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวนะอาหารเอาจากตรงไหนทุกคน
เรือเรือไงเรือ
เรือที่มึงยิงจิ้วไปจิ้วมานั่นน่ะ
มามิ้นมามิ้นมา
หรอไม่เห็นเจอเลยอะ
ตรงท้องตรงนี้ไง
อุ้ย
เนี่ยตรงชั้นของเรือเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ โอ้โหโห กูเว้ย คิดให้อ้วกเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ
มึงดวลดาบกับกูเปล่ามึงดวลดาบกับกูเปล่าไอ้เปล่า
เฮ้ย กูนี่ขึ้นฉายาว่านักฆ่ามีฮอกเลย
พี่ทำอะไรไม่ได้
ว่าเราเล่นอะไรกันวะเราควรพอไหม เฮ้ยกู
โอ้มึง
หน้ามืดกูหน้ามืดกูหน้ามืด กูหน้ามืดดู
เฮ้ยเดี๋ยวมิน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 เดี๋ย้ว
โอ ไอ้เฮียฟ้าแม่งเล่นทีเผยแน่
เหนื่อยเหี้ยอะไรวะโอ๊ยร้อนร้อน
โอ้ เดี๋ยว ไป
ไปเลิกเล่นเลิกเล่นพอพอ
นักทหารมิ้นได้เกิดคุ้มคลั่งไงล่ะ
วันนี้พอแค่นี้วันนี้พอแค่นี้
ขอเวลานอกขอเวลานอก
เฮ้ยยังจะเรียกกูอีก
ไอ้มิ้นนี่กลับมาก่อน
ไอ้เหี้ยคือกูจะไม่ได้พักใช่ไหมเนี่ยไอ้สัส
โอ้โห
ไม่ไม่
เกิดคุ้มคลั่ง
เปล่าเราหลบเราหลบ
เอาไปสู้ วิถีดาบที่แท้จริง
โอ้
ไอ้มินล่วง มิน
เลย
โอ
หยุดค้ วามคุ้มคลั่งระดับ5นี้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมีสมุด
โอ้ย
มี journal มี journal ตรงนี้อ่านยัง
ไหน
เฮ้ยยังไม่อ่านยังไม่อ่าน journal
เลยหยุ
นี่
ดความคุ้มคลั่งระดับ 5นี้ไม่ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ เดินทางสู่ตลาด
journal
มันต้องกดอ่านหมดเลยป่ะพี่
โอ้ยมิน มินมิน
อ่านแค่อันเดียวก็ได้แล้ว
ซุย มินหน้าซีดน้อง
อ่านแค่อันเดียวก็ได้แล้ว
โอ้ ยเลือดจะหมด อุ้ยไอ้เป่าไอ้เหี้ยนี่โอ้ยโอ้ย
ได้ปะ
เออ
เป็นไงมาดูถูกนักดาบอันดับหนึ่งอย่างกู กูเนี่ยผู้ค้ามีฮอก โอ้ยไม่เลยพี่ครับ
ไอ้เหี้ยกูว่าถ้ามี achievement ชุบชีวิตอะ
โอ้ย
ดักเลยพี่
แข็งแข็งแข็ง
ไม่ไหน
เหนื่อยจะจัดอะไอ้เหี้ย มึงจริงๆอะเราควรพอไหม
เออ มินหนึ่งขั้นหน่อยนี่เลือดมินจะหมดใช่ไหม
มาไม่ใช่นะ
เข้ามาเด็กเข้ามาเด็กน้อง
เฮ้ยโลก
น้องเลือดจะหมดหรือเปล่าน้องเลือดจะหมดหรือเปล่า
เลือดหมดไม่มีหรอกละ
ไหนพี่ลองวัดด้วยตะกั่วหน่อยนะ
มึงอย่าทำเลยมิ้น
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่
ลงมาดิ
โอ้ย
พี่จัดการเขาเลย
เฮ้ยมันเกิดใหม่เลยอ่ะ
ไม่เบา
มันเสียศักดิ์ศรีขนาดนั้นเลยอ่ะ อุ้ยกูแคมป์ไอ้เหี้ยกูขี้แตกไอ้สัส หนีไปเกิดที่อื่นเนี่ย
ใช่กูออกเกมเลย
โอ้ยแม่งแอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้อันนี้ละไม่ได้หยุดเลยเฮีย
ฝึกไงฝึกเอาอาชีพเมนต์
เฮ้ยไปกันหมดแล้วเหรอเรือมันกำลังเข้ามา
ไปแล้วพี่
ไปแล้วพี่
เออ
เฮ้ย
วันนี้เหนื่อยนะ
ตายตาย
แล้วเข้ามาเลย
พี่ต้นอย่าบอกว่าพี่เก็บไว้
กับคนอ่ะทำไมพี่ฟันไม่ได้แบบนั้นบ้างวะพี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เก็บไปแล้ว
มินเดินแบบไม่มีเชิงไงพี่มินเดินกาก
ไม่ใช่อ่ะกับไอ้เป่าพี่ก็ทำได้อะ ไอ้เป่าที่ส่งมันเหลี่ยมเหลี่ยมติ๊กอะพี่ยังฟันโดนเลย
อะไรวะ
อ๋อเจ็บคอ
คืออะไรคืออะไร เอ้ยแต่วันนี้ดีใจเว้ยมิ้นไม่ได้ฆ่าเรา
มาไม่ได้
ดีดีใจดีใจ รอดมาหนึ่งวัน <laughs> รอดมาหนึ่งวัน
โอ้หิวจัง
อืม
เออแต่หิวจริงเนาะใช้พลังงานเยอะมากเลย
อืม พี่ต้นตัดไฮไลท์แค่ช่วงที่ตีกันนะพี่ไม่ต้องตัดไฮไลท์ที่พี่ยิงลงเรือหรอก
<laughs> แล้วพี่ต้นก็ตัดเอาแต่ฉากที่พี่ฆ่าผมได้พอเลย ฉากอื่นอย่าเอาเลย
ไอ้ที่พี่เป่าส่งอนิเมะมานี่ใครเป็นพระเอกนะพี่
<laughs> พระเอกที่หน้ามันจะนิ่งๆหน่อยอ่ะ ที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออ นั่น โอเค จะบอกว่าหน้านิ่งสองคน
อ๋อ อ่ะไอซ้ายอ่ะมันจะแบบหล่อๆหน่อยอะแต่พระเอกนี่คือหน้านิ่งของจริง แต่เรื่องสนุกนะเรื่องเนี้ยมังงะสนุก
ติดต่อรอมึงอะ
โอ้ไกลแล้วมิ้นเลย
ใช่เหรอ
ใช่มันมาหลายปีแล้วอ่ะ
เท่าไหร่คะ ถ้าเยอะพี่จะได้ไปนั่ง